ศึกษานิเทศก์ติวเข้มหลักเกณฑ์การประเมิน PA ของคุณครู ของผู้บริหารสถานศึกษา วันนี้คณะศึกษานิเทศก์ สปขอนแก่น เขต 2 ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในรู้แบบวง PLC ความรู้หลักเกณฑ์วิธีการ โดยมีคุณนิ่มนวลเศรษฐ์คึมบง
ซึ่งผอ. โรงเรียนแต่ละคนจะรายงานมา
นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ
ใน
ได้มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้
PA 2 คือเหมือน ที่วัดเนี่ยเขากำหนดมาจากมาตรฐานตำแหน่งนะคะ ก็ไม่เน้นเอกสารแต่ว่าให้ตรวจสอบข้อมูลจริงนะคะ รายงานผลกลยุทธ์ เครื่องมือนวัต
ประเด็นที่เราจะเขียนน่ะเราสามารถเขียนให้มันผ่านข้ามอันเนี้ย
นำเสนอข้อมูลใหม่ๆ เพื่อให้ศึกษานิเทศก์ สพป.ขอนแก่น เขต 2 ทุกท่านสามารถเป็นพี่เลี้ยง และเป็นผู้ประเมิน
ให้
PA ของครูผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดได้อย่างชัดเจน
สพป
PA จะมี
ขอนแก่นเขต2ปรองดองใส่ใจพัฒนา สร้างคนดีมีวินัยจิตอาสา สืบสานศาสตร์พระราชาให้ยั่งยืน